ในซีซั่น2ที่เพิ่มเข้ามามีปืนอยู่ประมาณ 4-6 กระบอกที่เพิ่มเข้ามาใหม่แต่มี 4 กระบอกที่เป็น class Assault และปืนที่ผมรอคอยที่จะเล่นมากที่สุดในซีซั่นนี้ก็คือ SCAR นั่นเองสาเหตุที่รอ SCAR ไม่ใช่อะไรนะคือมันเท่ถึงแม้อัตราการลั่นมันจะดูเออๆเพื่อนหน่อยก็เถอะแต่ด้วยเพราะความที่มันแต่งให้มันนิ่งได้ในราคาถูกๆและตัวปืนเปล่าๆมันก็ไม่ได้แพงมากมันเลยจะกลายเป็นปืน meta ของผมต่อจากนี้ไปขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณสามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตรโดยใช้เพียง UID เท่านั้นคุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมายหากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณหากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด 9 โมงอยู่ยาวยันเที่ยงคืนและยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรรหากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะ
ขอฟ้า เฮ้ยนั่นนั่นมาแล้ว เหยื่อตัวแรก ไม่มีความคมเลยอีเวนมือปืนเป้าสะอาดเขาสั่งยิงเป้าไปยิงต้นไม้แม่งเอ้ยมันทนไม่ไหวที่จะปล่อยเธอไป ผมว่าตาไม่ฝาดนะอ่ะมาจริงด้วย อ้าวโดนโมเอาเพลย์กูเอ้ามันไปหาทางเพื่อนเหรอ โชคดีนะเพื่อนหวังว่านายจะชนะมันได้นะมันมาตัวเดียวเรารู้ในเก่งพอเพื่อนจัดการมันซัดหน้ามันให้หมอบอย่างนั้นแหละเพื่อนเรียบร้อย เพื่อนกูหายเฮีย และมึงก็หายตามเพื่อนกูไป ดูทรงแล้วควรต้องส่งจดหมายไปหาครอบครัวเขาว่าลูกมึงตายหาในสนามรบโดยที่เพื่อนแม่งนั่งเฝ้าอยู่บนหลังคาผมไม่ได้ทิ้งเขาให้ไปวิ่งโดนลูกปืนตายนะเขาจะทิ้งผมชิงตายไปก่อนแล้วปล่อยผมอยู่ในสนามรบแห่งนรกนี่คนเดียว เวนเอ้ยโอ้ปืนใหม่แหลมแมวแหลมแมวก็บอกนี้20,000 นิดๆมั้งผมอาจทำให้ชายคนนี้เลิกเล่นการสุ่มทีมไปสักพักหนึ่งเลยแบบคิดดูดิสุ่มทีมมากะลงมา4คนได้มาลงแค่2คนและไอคนที่มาลงด้วยดันเป็นไอโง่ที่เอาแต่ซุ่มทั้งนั้นอ่ะผมไม่ได้บอกว่าซุ่มมันโง่นะแต่แบบหมายถึงกูอ่ะกูเองอ่ะแบบมัดรวมแพ็กเกจทุกอย่างไว้ในคนคนเดียวอ่ะโง่มือถือกากสุ่มยิงไม่ค่อยไปตามจุดเพื่อนรู้ของไม่ค่อยเปิดไมค์โอ้โหไอ้เหี้ยมัดรวม6แพ็กเกจในคนคนเดียวคุ้มยิ่งกว่าโปรเน็ต29 บาทอีกอะแต่ผมถึงจะขนาดนั้นแต่ผมก็คิดว่าผมดีกว่าหลายๆคนที่แบบสุ่มทีมมาเจอนะแบบผมก็ไม่ได้แย่ที่สุดอะผมเป็นแค่ผู้เล่นแต่มันจะมีคนที่อยู่ใต้ผมเนี่ยคือพวกสวะที่ชอบโยนระเบิดกับอะไรที่มันแย่ๆต่อเพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างนั้นน่ะผมว่าผมยังดีกว่าคนพวกนั้นประมาณหนึ่งนะอยู่ในระดับหนึ่งแล้วกันนะ ผมเดินตามเสียงปืนบอทที่ยิงคนมาแต่แบบ มันยิงกูอะมันไม่ได้ยิงคนอื่นอะแต่แบบมันมีคนมาตรงนี้จริงๆอะผมก็วิ่งไล่มาเรื่อยๆเดี๋ยวจะวิ่งไปดูสุดทางออกว่ามันถึงตอนนั้นกันแล้วหรือยัง หรือไม่ก็มันน่าจะดักอยู่แหละเพราะนี่คือเพิ่งจะ21 นาทีเองอะ ถ้ามึงรีบออกนี่ไม่ซีดีทองก็ทองคำขาวเด้อคือแค่จะวิ่ง stealth มันยากนักเหรอวะแม่งบอทไล่ยิงตูดกูแบบระยับเลยอะ จะวิ่งไปหล่อยคนคือไม่ได้เลยแต่ละจุดนี่คือบอทเกิดทุกที่อ่ะมันยากมากเลยรบกวนแอดมินรีของนะครับเพื่อความเท่าเทียมต่อซีซั่นใหม่ <laughs> เกี่ยวเฮียฝั่งซ้ายเงียบมากเลยอ่ะมันน่าจะยังอยู่บ้านหอพักอ่ะน่าจะยังไม่ข้ามมาหรือน่าจะยังไม่ออกอ่ะเดี๋ยวเราหามุมที่จะ outplay พวกมันแล้วกันนะแบบว่าหาจุดดักถ้ามันวิ่งมาจะได้ดักยิงได้สบายๆหน่อยไม่รู้เป็นไรนะเวลาผมเล่น DayZ แล้วเจอคนอย่างเงี้ยผมจะมักหามุมที่จะ outplay เขาแทนที่จะวิ่งไปยิงตรงๆเหมือนในเกมเนี้ยอาจจะเป็นเพราะเกมนี้ผมไม่ได้จริงจังกับมันมากก็ได้เอ้ย มา ไอสัตว์เอ้ยกล่องเฮียได้ขึ้นยากจังวะ หวังว่ามันจะไม่ได้เห็นเสียงเท้าเราขึ้นนะ มาสิมาสิแกจะออกตรงไหนมา แม่งผมไม่ถนัดยิงอย่างเงี้ย แต่อย่างเงี้ยกูถนัด เดินมาบอกแบ่งๆอย่างเงี้ยกูชอบเดินมาเป็นเป้าล่อเป้าอย่างเงี้ยกูชอบ มันล้มฮะแสดงว่ามันต้องมีเพื่อนM995 มีไม่ค่อยเยอะผมชอบใช้ทีละ30มากกว่า แต่ว่าส่วนใหญ่ M995 เนี่ยผมได้มาไม่จากการฟาร์มนะจากไอพ่อค้าตลาด resale อ่ะเดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้สักพักนึงแล้วกันนะจนกว่า จะท้ายเกมอ่ะ ไม่อยากรีบรู้เท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกยังไม่ค่อยคุ้มอ่ะตัวมันยังไม่ค่อยคุ้มยังไงไม่รู้ถ้ารู้ก็คือได้ออกเลยอ่ะผมกลัว ผมอยู่ตรงนี้มาประมาณ5นาทีหรือ6นาทีแล้วไม่รู้นะฮะแต่แบบว่ายังไม่มีใครมาใจคืออยากไป loot มากอยากแบบอยากโคตรโคตรเลยไม่รู้คนอื่นทนความอยากแล้วนั่งดักกันได้ยังไงแต่แบบว่าถ้ามันยังไม่เหลือ5นาทีผมจะยังไม่ loot เพราะว่าทางออกมันอยู่ใกล้ๆไงเราจะรอจนกว่าจะชัวร์ว่ามันไม่มีเพื่อนแต่ยังไงมันต้องมีเพื่อนแหละแล้วผมนั่งดักอยู่ตรงเนี้ยเพื่อนมันน่าจะยังมาไม่ถึงผมเห็นอะไรแวบนึงมันข้ามถนนมาไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าบอทหรือเปล่าเพราะมันมีบอทเกิดด้วยไงแต่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน
1 hour later.
ต้องกลายเป็นเขา เฮ้ยใช่แล้วอันเนี้ยไอ้นี่แหละที่ผมเห็นอะไรแวบๆตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่บอทเว้ย มันคือคนข้ามถนนมาหาเพื่อนมันแล้ว อ้าว เพื่อนกูหลับไปแล้ว มันอาจจะวิ่งมาเช็คของเพื่อนก็ได้แต่เรามันอาจจะระวังอยู่ไม่ก็ดักศพเพื่อนมันอยู่เพราะว่ามันยังเห็นศพเพื่อนมันยังไม่โดน loot อ่ะ มันต้องรอเราไป loot แน่นอนอ่ะ มึงเล่นเราได้กับกูไหมล่ะมาดิกูก็รอได้เหมือนกันกูรอได้ยัน1นาทีกูก็ยอมอ่ะถ้ามึงตายด้วยกูอ่ะ ฮะ ไอ้เหี้ยทีใหม่ก็มา มีตี้อื่นที่อยากออกทางนี้ด้วยทางเดียวกันอีกเหรอโอ้โหไม่มาแล้วรถคันเดียวกันเลยเหรอพี่ฮะออกด้วยกันไปไหนก็ไปคันเดียวกันไงไปหลายคันมัน เปลืองทรัพยากรโลกไอ้ควายมีความเป็นไปได้ที่ไอ้คนที่ข้ามถนนมาหาฝั่งที่เพื่อนมันตายเนี่ยมันจะคิดว่าผมไปยิงกับไอ้แก๊งนี้อยู่แล้วมันจะเอาเวลาเนี่ยมารู้ศพก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันเสียงปืนมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบเป็นไปกระตุ้นน่ะเวลาที่เงียบๆนานๆแล้วพอมีปืนเสียงปืนขึ้นมามันจะทำให้เราแบบ เกิดคิดอะไรขึ้นมาแล้วก็แบบทำลงไปเลยอะไรอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวผมต้องรอดูสักพักนึง เอ้ยนั่นใช่ปะไม่ใช่บอทใช่ปะ เพื่อนมันแน่ๆย่องมางี้ 100% ไอ้เชี่ยผมมองไม่ถนัดว่ะ จอเล็กอะไม่รู้ว่าไหนหัวไหนตัวดิ ทฤษฎีกูได้ผลจริงด้วยแม่งมาจริงว่ะท่านผู้ชมมันมาจริง มันติดกลับแล้ว
กูยิงอย่างโง่เฮ้ย ระเบิดเหรอ ของจริงว่ะ แม่งโยนลูกเกี้ยงสิกู ไอเด็กยี่ เอ้าตายเลยเหรอ เงียบไปแล้วตายแล้วจริงด้วยมิดทีลีเหลือแค่ฝั่งนู้นที่มันยังไม่ข้ามมาเดี๋ยวมันก็จะข้ามมาแล้ว55A1 เจาะ4อุ้ยกูภาวนาให้กูเจาะแม่งเข้าทีเถอะไอ้เชี่ยเอ้ย
1 hour later.
มันข้ามมาแล้วมันอยู่ตรงรถถังไม่รถถังก็10 ล้อไอ้สองอย่างเนี้ยแต่มันไม่ข้ามมาทางนี้เลยเหมือนมันรู้อะ เดี๋ยวต้องไล่ระเบิดว่ะต้องระเบิดไล่มันออกแต่ไม่ชัวร์ว่าเป็นบอทหรือเปล่านะแต่ไม่น่าใช่บอทอะเดินมาหยุดอย่างเงี้ย ต้องลองเช็คดู จริงๆควรโยนดักทางซ้ายอีกลูกหนึ่งนะเผื่อมันวิ่งไปทางนั้นอะแต่แบบว่าไม่ชัวร์เป็นบอทหรือเปล่าเดี๋ยวเสียฟรี แต่มันมีเสียงเหมือนกระโดดด้วยมั้งน่าจะคนละอันเนี้ย100% ละ มาสิ ออกมาสิไอ้เชี่ยโยนสวน แม่งโยนสวนขึ้นมาด้วยมาเดาให้ถูก โอ้ยโดนอยู่เม็ดเดียว ลากตามไม่ทัน Fire in the hole ตรงกำแพงมีรูอยู่เดี๋ยวลองเล็งผ่านดูว่าได้ไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยแจ้งเตือนที่อะไรนะกูไม่ใช่เด็กป.2 นะเว้ย เฮ้ยไอ้รูนี้มันเล็งได้ด้วยเหรอ อุ้ย เต็มหัว ไม่ตายปะ แต่มันไม่ขึ้นแทร็กอะไม่น่าตายเว้ย คงต้องชาร์จแล้วสินะเอาแล้วมึง มาไอ้หนู let's go อุ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ยกระสุนหมดแล้วกูไปเล็งขามันด้วยโดยกระสุนแค่นั้นเล็งอกก็ตาย แมตช์ที่2เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เฮ้ย เสียงเท้า what the fuck ตรงนี้มันมีคนเกิดได้นะเนี่ยไม่น่าเป็นบอทหรอกไอ้ตรงเนี้ยคน 100% มึงเอา2ตีมาเกิดชิดกันระยะ20 เมตรนี่มึงบ้าปะวะ ไอ้เหี้ยกระตุกไอ้สัตว์เอ้ยเต็มหัวมาแล้วนะ Alright let's go out ไปเช็คให้ชัวร์ถ้าตายก็จะเหลือ1มันตายมุมนี้ใช่ป่าวะกระสอบทรายไอ้เหี้ยศพหายไม่มี โอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะ เชี่ยเกือบตายเด็กเปรตเฮ้ยไม่ซ่อมตรงนี้ นั่นไงเหี้ยมันยัดระเบิดมาจริงด้วยอย่างน้อยๆแค่รักษาพอ ซ่อมแขนเดี๋ยวกูแตก มันใส่หมวกอะไรมาวะหมวกหม้อข้าวหม้อแกงเหรอเห็นมันหมวกมันดำๆไหมแม่งดำทั้งตัวเลยอะ มึงเป็นคนแอฟริกาปะเนี่ย มึงเป็นหน่วยซิลหรือไงวะไอสัตว์มีเหี้ยแล้วก็โยนแต่ระเบิดใส่กูเนี่ย มึงซิลใช่ไหมไอสัตว์เดี๋ยวมึงได้ซิล มึงซิลแต่มึงจะซิลกูบอกให้ แป๊บนึงแป๊บแป๊บกูผ่าแขนอยู่ไอ้ช้าใจเย็นแขนกูไม่พร้อมจะสู้ยกปืนยังสั่นเป็นเจ้าเข้าอยู่เลยอยากจะบอกว่าไอ้บ้านสองชั้นข้างๆก็มีแฮะ แม่งกูโดดแซนด์วิชไอสัตว์เราอยู่ตรงกลางเลยอะเนี่ย นั่งไงนั่งไง เอ้ยสัตว์แจ้งอยู่นั่นแหละกูรู้แล้วมึงเห็นมึงก็ไปยิงเองดิกูเห็นของกูอยู่กูยิงของกูอยู่ ไม่พอใจก็ไปยิงเองมึงจะใช้กูไปยิงแทนหรือไงวะกูไปช่วยไม่ได้เฮียกูใช้เทคนิคอยู่เปลี่ยนเอ้ย วิ่งเปิดจุดไปก็โดนมันดักยิงคอหอยดิเปรต แดกขี้ ยืนเอียงตัวเป็นไมเคิลแจ็คสันเลยนะไอ้สัตว์ฮะ เหลือตัวนึงไอ้ตัวดำๆมันนั่นน่ะไอ้ที่มันแต่งตัวเบียวเหมือน Black Ops อะ นี่แหละ มาดิ มาดิ ชอบดมกลิ่นตดนาซีเปล่า กูแจกหมดอะมึงเก่งแค่ไหนก็ไม่รู้อะแต่ถ้ามึงปอดมึงแข็งแรงมึงก็ทนเอา เย้ยเฮียปาระเบิดสวนกูอีก อ้าวไอคอกไอแคกไอเฮียหาหมอบ้างนะไอเวน ค่อยๆไล่เช็คมุมไปก็แล้วกันนะเผื่อมันดักมุม โผล่ไปเร็วๆเดี๋ยวแม่งล่วง มันน่าจะดักแหละมัน กูเจอละ Enemy clear baby let's go หมวกหนามากเหรอฮะแจ้งเพื่อนก่อน เฮ้ยเหลือตีอื่นทีนี้แม่งโอ้โคตรเซ็งเลยตัวดำๆอย่างนี้แหละมองง่ายบอกให้เฮ้ย M4 ยัดเค ยัดคกมาดิ เฮ้ย อะไร ไอ้เหี้ยเพื่อนกูหาย มันมี3ตัวไม่ใช่2ไม่เผื่อก็เป็นตี้ใหม่อะ จากที่สังเกตการนะมันเป็นตี้ใหม่แล้วมันมากัน2ตัวเอ้ยบันไลข้อไอ้พวกพลิ้วๆเนี่ยกูสู้ไม่ได้เลยระยะประชิดกูยังเลื่อนตามไม่ทันเลยยิงยังไงให้โดนวะต้องรอมันแค่เก็บของอะตอนเนี้ยมันกำลังไล่เช็คเราอยู่ เฮ้ยพวกมึงกี่ตัวเนี่ย เฮ้ยพวกมึงอย่ากูขออย่าโยนเดี๋ยวโดนกูไอ้เหี้ย <laughs> มันน่าจะรู้แล้วล่ะ ไอ้เหี้ยมันยังไม่รู้ โอ้โหแล้วกูไปยิงมันแล้วด้วยชิบหายแล้วแม่งรู้ตำแหน่งกูแล้วอุ้ย หน้ากูวูบเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยหัวมันเล็กๆอะมองไม่ทัน มาแมตช์ที่3ของไอ้สิ่งปืนไวมึงจะแพ้ทุกรอบไม่ได้นะเว้ยแต่ก็ทำให้รู้ว่าสกาแม่งเจ๋งจริงว่ะมันลั่นช้าหน่อยแต่ ก็ดีอะเรทราคาก็ใช้ได้อยู่อะแถมความนิ่งก็ไม่ได้แย่ต่อไปนี้นี่คือปืนเมตากู โผล่หัวออกมาไอ้โง่แกอยู่ไหนวะ ยิ่งเดินช้าแกยิ่งไม่มีที่ฟาร์มนะเว้ยไอ้หนู มันออกมากันจริงไหมเนี่ยเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยเคาะนิ่มดีว่ะโอ้โหสบายของแต่งก็ถูกปืนก็นิ่ง ได้มาตัวนึงอาจจะยังเหลืออีกเดี๋ยวขอขึ้นไปเล็งดูซะหน่อย ไอ้ ตายยังวะ น่าจะตายนะไม่เห็นมันขยับเลย หายไปอีกหนึ่งว่ะอย่าเฮ้ยจริงๆไอ้เบอร์3มันพามานะไอ้ตรงเนี้ยและพอผมวิ่งมาถึงมันก็วิ่งกลับเว้ยสุดท้ายก็ได้สู้อยู่คนเดียวแต่แบบนะถ้าเราเลือกที่จะสู้ก็คือตายคนเดียวอะเพราะไอ้เบอร์3มันวิ่งกลับแล้วแต่เราเลือกที่จะสู้ต่อก็คือนั่นแหละต่อให้ม้ามันก็ไม่มาช่วยหรอกแล้วเราก็โทษมันไม่ได้ด้วย เย็ดเป็ดอะไรวะไม่ตายเหรอ คงต้องชาร์จอีกแล้วสินะกูเป็นฝ่ายชาร์จทีไรนี่แบบบรรลัยทุกทีเลย น่าจะโดนนะอันนี้น่าจะโดน โอเคเข้ามาถึงฝั่งนี้ละระวังเลยมันอาจจะอยู่ในพุ่มไม้อีกตัวหนึ่งก็ได้ เฮ้ย
ควยอะไรเหี้ยผุดขึ้นมาจากกำแพงเป็นรับบิดหรือไงเออเหลือตัวหนึ่ง ยัวเยียจังวะ เฮ้ยพี่ชาย พี่ชายเล่นระเบิดเหรอกูมีแต่แก๊สอาซีอะ โหมันดี เชี่ยเอ้ย พี่ชาย มึงมีกี่ลูกวะครับเนี่ยมึงรวยนักเหรอระเบิดอะอ่ะกูก็มีเหมือนกัน เออ ไม่ต้องเดินชาร์จกูแล้วล่ะดูทรงแล้วเนี่ยว่าละ โอ้ยกระตุก